สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
So far.
ย่าจ๋าพวกพี่มีเวลาแค่ห้านาทีอะลูกเพราะว่าทีมงานเขาล็อกไว้ประมาณนี้ฉะนั้นเราจะเข้าเรื่องเลย
โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะวันนี้มาร่วมงานฉลองเนาะสิบเก้าปี
ได้ค่ะ
Siam Paragon เป็นไงบ้างลูกความรู้สึก
ค่ะก็วัน วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ จริง ๆ เป็นแฟนคลับของ Siam Paragon อยู่แล้ว ก็เดินแบบตั้งแต่จำความได้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ Very happy anniversary นะคะ ขอให้ Siam Paragon อยู่ในใจของคนที่มาเที่ยวเอ่อทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติตลอดไปนะคะ Congratulations ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะ
ปีใหม่ปีใหม่ไปไหนคะ
ปีใหม่ มีแผนไปเที่ยวไหน
อืมปีใหม่ไปเที่ยวค่ะปีนี้อือฮึ
ไปไหนคะบอกได้ไหม
ไปเอ่อไปไปยุโรปกับพี่แบร์ค่ะ
อ่าไปไปไปกี่วันคะ
เอ่อประมาณอาทิตย์นิดๆค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้
ยังค่ะยัง
อันนี้ plan
ถือว่าเป็นงานเอ่อพี่แบร์จะจะจะทำการแสดงบน theater เสร็จพอดีค่ะ ก็จะถือว่าเป็นงานแบบว่า relax เต็มที่จะไปสกีอะไรอย่างงี้
อ่า
เอ่อปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่เลย
อ่าเลยอันนี้อันนี้ plan ไว้นานหรือยังอะยา
ใหม่ <laughs> ก็ก็ค่อนข้างปุบปับอยู่เหมือนกัน
เพิ่งเหรอ ถือถือว่า
หรือเป็นเพราะว่าคิวเราเพิ่งได้ว่าแบบเฮ้ยเพิ่งว่างอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรู้ว่าว่าง
ใช่ค่ะจริงๆจริงๆตั้งใจว่าจะไปเที่ยวที่อื่นแต่ว่าทำงานไม่เสร็จค่ะก็เลยต้องอยู่ต่อก็อันนี้เป็นทริปที่เหมือนแบบอยู่ดีๆก็อยากไปกัน
ที่อยาก อยากให้พี่แบร์เขาได้ relax จากละครเวทีด้วยหรือเปล่าว่าแบบว่า
เขาเหนื่อยเขาเครียด
อ่าอันทริปนี้เป็นทริปที่ที่จริงๆอยากอยากไปมาหลายปีกันแล้วค่ะก็ถือโอกาสได้ไป
อ่าฮะที่
ทริปนี้ก็เตรียมเอ๊ะจะมีภาพหวานๆสวีทสวีทมาให้ได้ดูบ้างไหมนะ
ก็อยากสวีทบ้างค่ะ
เอา
อ่า
เพราะว่าเอ่อถือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะเพราะว่าเพราะว่าทำงานแบบเยอะกันทั้งคู่เลย
อ่าฮะ
ก็ถือว่าไปเติมหวานกันเนาะ
Yeah.
เนี่ยคิวซุปตาชนซุปตามันยากไหมกว่าที่จะแบบหาคิวแบบว่างตรงกันแต่ยาก
อืมก็พอสมควรค่ะแต่ว่าแต่ว่าก็ท้ายปีคนเขาไม่ค่อยทำงานกันอยู่แล้วก็เลย
อ๋อ
<laughs>
ก็เลยปีนี้ก็ถือว่าโชคดีไปใช่ไหมคะว่างตรงกัน
ค่ะ อือฮึ
เรามีแผนอะไรในใจไหมว่าเอออยากทำอะไรร่วมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยาก
อืมไม่ได้มี plan อะไรขนาดนั้นค่ะปีนี้คือจริงๆเราเคย count down ด้วยกันแค่รอบเดียวในในสิบกว่าปีที่เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าจะเป็นแบบว่ารอบสองในการ
อ๋อ อ๋อ
count down
จริงๆแบบการที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยชาร์จพลังเรายังไงบ้างอะย่า
ให้ยังไงบ้าง
อืมก็ก็จริงๆเขาคือ partner ของเราอะค่ะแบบถ้าถ้าได้อยู่ด้วยกันมันก็จะเป็นแบบว่า moment ที่แบบ <sighs>
อ่า
อืม
แบบเหมือน feel แบบนอนดูพระจันทร์แบบตอนตอนที่อยู่พัทยาอยู่ที่บ้านนั่นเปล่า
อ๋อ ก็อันนั้นก็เป็นโหมดหนึ่งใช่ค่ะก็ก็ ตั้งใจว่าน่าจะน่าจะขอแบบพักผ่อนเต็มที่เพราะพี่แบร์ทำงานมาหนักมากพอสมควร
อันนี้ก็เป็นทริปเหมือนกับทริปแบบแบบเขาเรียกอะไรตามใจพี่แบร์ใช่ไหมคะทริปเนี้ยคิดว่าไหม หรือว่าก็
ไม่ค่ะ plan plan ด้วยกัน
เอาแผนการ
อ่าฮะ ส่วนใหญ่ plan ที่วางไว้นี่คือเป็นของย่าหรือของพี่แบร์ครับ
อ่า
ส่วนมากส่วนมากย่าจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ passenger princess คือเหมือนนั่งสวยๆเฉยๆอะ
อ่า
อ่าฮะแล้วก็แล้วก็ที่เหลือก็ให้เขาเป็นคนจัดการแบบจองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เราเรา
หนูนั่งสวยๆเฉย
เรามีแบบ say no ไหมไม่เอานี้ไม่เอาไม่เอา
ๆไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยอะไรก็ได้
แสดงว่าพี่แบร์รู้ใจูรู้ใจย่าเลย
แสดงว่าเขาร้ใจนะเนี่ย
อืมย่าว่าเราไลฟ์สไตล์ค่อนข้างคล้ายกันค่ะเหมือนว่าชอบชอบทำอะไรใหม่
อ่า
ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ห้าม
จริงๆจริงๆการเที่ยวอย่างเงี้ยของเขาคือมันแนวผจญภัยไหมยาย่า
ใช่ค่ะถ้าเราจะแบบตื่นเช้าออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
adventure
อ่าฮะ
ซึ่งว่าย่าโอเคใช่ไหมลูกลุยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ชอบชอบค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อโอเค
จริงๆกังวลกับเรื่องอันตรายยังไงบ้างอะย่าเพราะการผจญภัยเราจะไม่รู้ว่าสิ่งอะไรมันจะเกิดขึ้นกับกับกับเรา
ครับ หรือว่าเราก็ไม่ได้ไปที่ที่แบบน่าตื่นเต้นอะไรมาก
อืม ย่าว่าเหมือนแบบเราทั้งคู่มีความมั่นใจอะค่ะตอนที่แบบตอนที่ไปไหนคนก็ไม่ค่อย
อ่า
<laughs> ค่อยกล้าเข้าหาขนาดนั้นเหมือนเราแบบ let's go อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
อืม
เจ็บเจ็บตัวบ้างไหมอะย่าวันดีไปเที่ยวอะไรแบบ
อืม
ย่าจะไม่ยอมทำอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเจ็บตัว
ไม่เจ็บ ส่วนมากก็ถ้าไปสกีถ้าล้มก็อาจจะเจ็บค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
ประมาณนั้น
อันนี้คือเจ็บสุดแล้วที่รู้สึกว่าเจ็บ
อันนั้นก็เจ็บสุดแล้ว
อ่าฮะ
โอเคขอบคุณนะลูกขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยลูก
ยาย่ากล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ที่สองแต่ ขอรูปเลย
ยาย่ากล้องนี้กันนะ โอเคขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ด้วยนะครับเข้านี่ครับ ยาย่ากล้องเยอะๆนะคะ อ่ากล้องเยอะๆค่ะกล้องเยอะๆค่ะยาย่าโอเค
ตรงกลางเลยค่ะ
ขอทางนี้อีกทีครับ ยาย่ากล้องนี้นะหนึ่งสอง